เกมที่มาใหม่และทุกคนให้ความสนใจ ความสนุกของการผจญภัยในหลากหลายพื้นที่ ดันเจี้ยนลับและการหลับไหล การต่อสู้กับ monster
อย่า
monster ที่ยากขึ้นเรื่อยๆ
แมลง เข้าไปอย่าไปกลัวมัน
และยังสามารถชนะได้ถ้าเราร่วมมือกัน
เฮ้ย
มีเนื้อหาใหม่และแตกต่าง แม้กระทั่งเกมที่ว่ายอดนิยมแล้ว ก็ใช่ว่าจะอยู่ได้นาน แม้แต่เกมที่มียอดพุ่งสูงในอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถตามกระแสยุคสมัยได้ เมื่ออยู่ในทิศทางที่มีแต่ลดลง ผู้เล่นก็จะหันหลังให้ มีแต่คนที่ตายแล้วเท่านั้นที่ยังหลงไหลและยึดติดกับเกมนี้ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ตายแล้ว หนึ่งในพวกที่เหม็นเน่าและถูกทอดทิ้ง แต่ในตอนนี้ผมคนที่ตายไปแล้ว เลือดกำลังเดือดพล่าน ไปในช่วงของเกมที่บูมที่สุด เรื่องราวของเกมและตำนานบทใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง